เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 12 มีนาคม 2025 หัวข้อ คัดลอกแบบอย่างและวางทำตาม ข้อพระคำหลัก 1 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 1 1 ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า เหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ อ่านพระคัมภีร์ 2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 2 ข้อที่ 8 ถึง 15 8 แล้วเอลียาเอาเสื้อคลุมของท่านม้วนเข้าแล้วฟาดลงที่น้ำนั้น น้ำก็แยกออกไปสองข้าง ท่านทั้งสองก็เดินข้ามไปบนดินแห้ง 9 เมื่อข้ามไปแล้ว เอลียาพูดกับเอลีชาว่า ท่านอยากให้เราทำอะไรให้ ก็จงขอเถิด ก่อนที่เราจะถูกรับไปจากท่าน และเอลีชาตอบว่า โปรดให้ข้าพเจ้าได้รับฤทธิเดชของท่านสองส่วน 10 และเอลียาตอบว่า ท่านขอสิ่งที่ยากนัก แต่ถ้าท่านเห็นเราถูกรับไปจากท่าน ท่านก็จะได้อย่างนั้น แต่ถ้าท่านไม่เห็น ท่านก็จะไม่ได้ 11 เมื่อท่านทั้งสองยังเดินสนทนากันต่อไป ดูสิ รถรบเพลิงคันหนึ่งและพวกม้าเพลิงได้แยกเขาทั้งสองออกจากกัน และเอลียาได้ขึ้นไปสวรรค์โดยพายุ 12 เอลีชาเห็น และร้องว่า พ่อของข้า พ่อของข้า รถรบแห่งอิสราเอล และทหารม้าประจำรถ และท่านก็ไม่ได้เห็นเอลียาอีกเลย แล้วท่านจับเสื้อของตนฉีกออกเป็นสองท่อน 13 เอลีชาก็หยิบเสื้อคลุมของเอลียา ที่ตกลงมาจากเอลียานั้น และกลับไปยืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดน 14 แล้วท่านก็เอาเสื้อคลุมของเอลียาที่ตกลงมานั้น ฟาดลงที่น้ำ กล่าวว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเอลียาสถิตที่ใด และเมื่อท่านฟาดลงที่น้ำ น้ำก็แยกออกไปสองข้าง และเอลีชาก็เดินข้ามไป 15 เมื่อเหล่าผู้เผยพระวจนะที่อยู่เมืองเยรีโคเห็นท่านอยู่แต่ไกล เขาทั้งหลายพูดว่า ฤทธิเดชของเอลียาอยู่กับเอลีชา และเขาทั้งหลายมาพบท่าน แล้วโน้มตัวลงถึงดินคำนับท่าน เนื้อหา ท่านรู้ไหมว่าท่านสามารถได้รับผลลัพธ์เดียวกันกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ได้ หากท่านลอกเลียนแบบของเขาหรือเธอ เมื่อเอลียาออกจากโลกและทิ้งเสื้อคลุมของเขา เอลีชาก็พามันไปที่แม่น้ำจอร์แดน เอลีชาทำเช่นเดียวกับเอลียาที่เอาเสื้อคลุมฟาดลงที่แม่น้ำ และเรียกหาพระเจ้าของคุณพ่อฝ่ายวิญญาณของเขาซึ่งเป็นเอลียา ให้ตอบเขาเหมือนกับที่พระองค์ตอบคุณพ่อของเขาและพระเจ้าก็ตอบ ท่านที่รัก ท่านรู้ไหมว่าภายใน1 ชั่วโมง ท่านสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่บุคคลอื่นใช้เวลา 70 ปีในการเรียนรู้ เมื่อท่านอ่านหนังสือและชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จและดูสารคดี ท่านจะเรียนรู้มากมาย และท่านจะสามารถนำบทเรียนเหล่านั้นไปใช้ เชื่อผมเถอะว่าท่านจะได้รับผลลัพธ์เดียวกันโดยไม่ต้องลองผิดลองถูก พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงและปฏิบัติตาม เป็นเรื่องจริงที่ลูกๆของพระเจ้าควรเรียนรู้จากผู้ที่เป็นแบบอย่าง เช่นเดียวกับที่เปาโลตักเตือนในข้อพระคำหลักประจำวันนี้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาควรสังเกตว่าการเลียนแบบดังกล่าวต้องสอดคล้องกับพระประสงค์และคำสั่งของพระเจ้า ประเด็นปฏิบัติ อ่านชีวประวัติของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือใครบางคนในสาขาการศึกษาของท่านสัปดาห์นี้